เอ่อต้อนนะครับ
อ่าพันลงที่โรงเรียนครับผม
มาไงครับเนี่ย
<laughs>
เขาก็สำคัญมากเขาช่วยทำความสะอาดให้โรงเรียน
คนสำคัญเออ
เออ
อ๋
เรา
ก็รู้สึกว่าบรรยากาศดูสดชื่นขึ้นเมื่อมีเธอ
อ เพราะเพราะว่ามีเขาอะไรอย่าง
แบบนี้
ลึกซึ้งลึกซึ้ง
งี้
คุณครูคุณครูเป็นคนสำคัญอ่าอะไร
เออ
เออปั๊มปั๊ม
อย่างงี้
พ่อพ่อพันโลงครับ
เพราะว่าเรา
เกี่ยวอะไรครับปั๊ม
ไม่เกี่ยวแล้ว
แหม
เออ
ไปได้เนาะ
โอ้ย
นะฮะ
อันงี้แนวดนตรีของ
ยากตลอดเลย
อะไรนะอะไรนะตอน
ยากตลอด
โจทย์ยาก
ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเราสองคนนั่นเอง
จริงมา EFM ต้องมีคำถามอะไรประเภทนี้
นะครับ อืม
ครับ
เอ่อในอัลบั้มนี้นะคะ แนวเพลงล่ะ เป็นยังไงบ้างเพราะว่าในซิงเกิลมันจะมีวงการบันเทิงรวมอยู่ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็แนวเพลงประมาณไหนคะ
อย่างเช่นวงการบันเทิงเนี่ยก็แนวเพลงจะออกเป็นแบบป๊อปร็อกครับก็จะฟังสบายๆนะ
อืม
โอ้โหป๊อปล็อกต้องมันแล้วล่ะครับผม
อะไรนะ
ป๊อปล็อกต้องมัน
ป๊อปร็อกมัน
ก็มันครับ
แล้วล่ะครับ
สบายตรงไหน
แต่ว่าก็เป็นป๊อปครับก็คือฟังง่ายครับ
ค่ะ อืม
อืมประมาณนั้น
อย่างเพลงเล่าไว้หาที่เข้าใจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็มันจะเราเล่นสดทุกชิ้นเนี่ยครับ
ครับ
เวลาเล่นก็จะแบบตุ่มตามตุ่มตามก็คือแบบ
ค่ะ อืม
ตุ้มตามไม่ใช่เล่นอะไร
จากที่เราไปเล่นที่เอ่อตาม campus tour เนี่ยฮะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือแบบเด็กๆก็จะแบบยกตามแล้วก็แบบ
อืม
เอ่อมันอะพูดง่ายๆว่า
เทได้
ค่ะอืม
มันครับผม
อืมก็ฟังง่ายล่ะสบายๆแต่ว่าก็สามารถมันได้
ใช่ใช่
ใช่สามารถมันได้ด้วยครับ
ด้วยสำหรับวงการบันเทิงนะครับแล้ว
ก็จะมีหลายแนวมีหลายแนวอย่างอย่างอย่างปั๊ม
เอาอย่างอย่างอย่างของผมก็เป็นเอ่อสไตล์ป๊อปร็อกซึ่งเป็นเพลงช้าค่อนข้างถ่ายทอดอารมณ์นิดนึงครับ
ครับ
ค่ะ
แต่เพลงชื่อว่าเหลือทางให้ลืมครับเนี่ยก็ลองลองหาฟังดูได้ครับ
อืม
ครับ
อืม ค่ะ
แล้วของต้นนะครับ
มันต้องเป็นพ็อปธรรมดาเป็นเหมือนเป็นเพลงอ่าประกอบละครนะครับใจไม่หยุดฝันแต่คือเพลงนี้เราเอามาเป็นเหมือนให้กำลังใจคนอะไรเงี้ย
อืม
อืมนะฮะรู้สึกไงบ้างครับที่ได้ร่วมงานกันในครั้งนี้
ค่ะ
อืมโอ้ได้เจอ
โอ้รู้สึกตื่นเต้นที่สุดในโลกเลยครับ
รุ่นสี่รุ่นห้ารุ่นหกครับได้รวมตัวกันครับแล้วก็
ฮะ
คือทำงานง่ายนะผู้ชายด้วยกันครับไม่ไม่มีปัญหาอะไร
อืม
ใช่ที่สำคัญวัยทุกวัยวัยวัยทุกคนเนี่ยใกล้เคียงกันครับ
ค่ะ
ไม่จริงนะคุณพูดนี่นี่ครับ
ก็คุยกันได้ สุดเลยฮะ
จริงวัยวัยดีเจก็ใกล้เคียงกับ
จริงๆใช่
ใกล้เคียงกัน
น้อง
ไหมครับ
มากใช่เรารุ่นเดียวกัน
ๆอ่ะบวกลบปีสองปีแค่นั้นเอง
ยี่สิบต้นๆเท่านั้นแค่
จริงๆใช่
แค่สิบต้น
เกิดแค่เกิดก่อนวัยมหาลัยครับผม
จริงๆเออ
ๆเออวัยแบบเราอาจจะเป็นมหาลัยตอนปลายหน่อยนึงไง
นี่แบบเครียด เราเราแบบเครียดมากเลยนะ เพราะว่าเราจะจบปีสี่แล้ว เราต้องตั้งใจเรียนหรือเปล่า
เราข้ามประเด็นนี้กันไปครับข้ามประเด็นนี้ไปเลยนะครับ
แต่ละคน แต่ละคน
ถึงกับถึงกับ
เอ็ม วี นะคะ เอ็ม วี
เออ เอ็ม วี ล่ะ
ถ่ายทำกันไปแล้วหรือยังเอ่ย
เอ็มวีเพิ่งถ่ายกันไปนะครับแถวๆนี้ด้วยละแวกนี้ด้วยที่สยามด้วยครับ
เดี๋ยวให้เล่าบรรยากาศตอนถ่ายทำ เอ็ม วี ซะหน่อยเพราะว่ารวมถึงเก้าคนเลยใช่ปะ
อืม
อ่า
โอ้ยเราเริ่มถ่ายตั้งแต่ตีห้าครับผม
ค่ะเสร็จอีกทีกี่
ผม
ใครมาสายสุด
โมง
ไม่ใช่ผมแน่นอน
มองหน้ากันใหญ่เลย
ผมเป็นคนแรกไปไปไปรอเปิดกองเลยครับผมเนี่ย
เออ
เราเปิดกอง
เออ
นัดกองกันตีห้า
ฮะแล้วก็ ใช่แต่เลิกอีกทีก็มันตีหนึ่งตีสองอะเนาะ
ที่สอง
โอ้โ
ตีหนึ่งตี
ครับผม
ห
สองฮะ
เนื้อหาก็จะเป็นเหมือนกับว่า
ค่ะ
เราทำอะไรให้คนอื่นหรือยังครับ
อืม
ในจะหมดปีแล้วอะไรเงี้ยฮะ
ยากเลย
อืม
ก็จะมีกิจกรรมต่างๆสำหรับ
ใช่
อย่างปั๊มก็จะไปปลูกต้นไม้
เออปลุก
ครับ
ค่ะ
ผมนั่นแหละ
ผม
อย่างผมเนี่ยฮะวงการบันเทิงก็จะไปเล่นดนตรีให้กับ
ต้นไม้
ค่ะ
เหมือนกับว่าเป็นน้องผู้ชายคนหนึ่งที่อยากจะรู้จักผู้หญิงคนเนี้ยแต่ว่า
อืม
เขาไม่รู้จะคุยยังไงครับ
เออเป็นสื่อกลางให้เป็นสื่อ
ค่ะอืม
อ่าใช่ครับเขาก็มาปรึกษาพวกผมผมก็เล่น
กลางเป็นสื่อกลาง
ใช่
ดนตรีแล้วเขาก็ได้
อืม
ครับ
มีโอกาสคุยกับผู้หญิงคนนั้น
อ
ครับ
ครับ
เพราะว่าเพืราะว่าจริงๆ
ม
เขา
แล้วพวกเราดูแลตัวเองกันมาตลอดไม่ว่าเวลาเรามีเวลาว่างแล้วไปดูหนังไปทำนู่นนี่กับใคร
ค่ะ
อ่า
กับคนที่เรารักได้แต่ว่าตอนนี้
ครับ
เราหาเวลามาทำอะไรดีๆเพื่อคนอื่นบ้างฮะ
อ่า
อืม
เพื่อสังคมบ้างสังคม
เพื่อสังคมบ้าง
ค่ะ
โอ้โหวาทะแห่งปีเลยนะ
ครับ
เฮ้ยมันลดตรงเนี้ยต้องโค้ดไว้
เนี่ย
ใช่
จริงๆถูก
เลยนะเออ
Quote of the Year
เออ ค่ะ แล้วแล้วสำหรับการมารวมตัวกันผู้ชายเก้าคน
ครับผม
ให้เล่าบรรยากาศตอนทำงานหน่อยสิเป็นยังไงวุ่นวายไหม
ขอเรื่องที่แบบอุบาทอุบาทนะเรื่องดีๆเราไม่
เออ
บาท
ค่อยอยากรู้กัน
อย่างต้นนี่ชอบทำขนตาหายครับขนตาปลอม
อ้าย ต้องติดขนตาด้วย
เราเป็น <laughs> เราหาเจอเพราะว่า
ติดแล้วมาใส่แว่นดำด้วยนะ
ไม่หาเจอเพราะว่าอะไรรู้ป่ะต้องปิดไฟแล้วเอาแบบกระจกไปส่องส่องเขาติด
เรื่องเรื่องที่อุบาทที่สุดเลยใช่ไหมฮะมีเลยครับที่ตรงนี้ฮะมันจะเป็น
ด้วย ทำไมครับ
ฉากสุดท้ายเป็นซีนซิงค์ฮะ
อ่า
แล้วคือเขาก็จะไล่คนมาตอนแรกเป็นพี่ตีก่อนเนี่ยเขาก็จะตัวประมาณระดับผม
ค่ะ
เออ
เสร็จปุ๊บนึงเอาแจ็คมายืน
อืม
ครับ
แล้วคือผมไม่ต้องเป็นคนที่ถ่ายต่อไปแล้วช่างกล้องไล่ให้ออกไปรอเพราะว่าผมตัวเตี้ยขี้เกียจปรับกล้อง
เออ
ค่ะ
หมายความว่า
ขี้เกียจปรับขากล้องลงมา
เพราะว่า
ผมมาตัวเตี้ย
คุณ เออ
ครับ
คุณคุณนี่เขาสูงมากไงคุณคุณแจ็คอะ
สุดท้ายเลยผมต้องรอไปถ่ายเป็นคนสุดท้ายฮะ
อืม
นั่งรอไป
แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตอนนั้น
ไม่อันนี้เรียกว่าเป็นการเมาตัวเองนะยึดคติแบบเออก็กัดตัว
เอาละฮะ
ก็กลัวคนอื่นกัดก็ต้องกัดตัวเองก่อนเลย
เองให้จบจบไป เออกัดตัวเองก่อนเจ็บน้อยสุด
อันงี้งี้ให้ให้ปั๊มอ่าเมาต้อนละกัน
เป็นเป็นเทคนิค
เออเออ
อ๋อ ขอสำหรับคนคนนี้นะครับเวลาจะถ่ายทำตลอดเวลาเขาจะต้องนอนขึ้นมางัวเงียแล้วก็เหวี่ยงแหนเหวี่ยงหานกันไปนะครับแต่ก็โอเคก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับเพราะว่าเขาก็ชัดเจนนะน่ารักดี
ใช่จริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยคืออ่าตอนเช้าเนี่ยที่เขานัดเราตีห้าเนี่ย
ค่ะ
คือเช้ามากไง
เฮ้ยแต่เราตั้งใจทำนะ
ปกติเรายังไม่ได้ตื่นไปรับแสงอาทิตย์ตอนเช้าไม่เคยเลยเป็นที่น้อยมากตื่นไปตักบาตรบ้างเวลานั้นเป็นเวลาที่เฮ้ยเป็นการทำงานเราก็ต้องขยันขันแข็ง
ไม่ไม่เคยตื่นมาตื่นต้นไม้ตอนตีห้า
เอ
เอ
แล้วก็ไปถ่ายทำที่
อ
อ
บ้านแมกโนเลียที่เรา
ผมไม่เคยเห็นใครตื่นมาปลูกต้นไม้ตอนตีห้าเลยครับ
อ๋อ
แล้วไปถ่ายทำที่บ้านแมกโนเลียไงเขาบ้านละหลังละยี่สิบห้าสิบล้าน
เออ
เออ
เราก็เลยเฮ้ยไหนๆเรามาถ่ายทั้งทีเราก็ขอนอน
ที่นอนที่นอนของเขา
อ๋อ จะได้แบบนอนบ้านราคาถึงห้าสิบล้านอะไรอย่างงี้
เออคือ ไม่ได้เออาจจะมานอนพร่ำเพรื่อนะจ๊ะ
เออ
เออ
คือนอนเพื่อให้เห็นว่า
นอนนะครับขอบอกว่านอนไม่ธรรมดานะเสื้อกระจายไปที่บ็อกเซอร์กระจายไปที่
นอนให้สัมผัสพื้นหน่อย นอนยังไง ว้าย
คือมันมันนอน
ผมจะเดินเข้าไปนอนด้วยขอไม่เป็นไรเดี๋ยวนอนโซฟา
กลัวละอย่างนี้
เสื้อผ้านี่วางกระจายหมดเลยครับ
กระจายมากฮะ
เฮ้ย ต้นไปนอนที่ไหนเดี๋ยวพี่ไปเป็นเพื่อนไหม
พี่ด้านอกจากนอนแล้วยังตั้งกล้องเก็บภาพด้วยนะครับอ่ะต้อนเมาส์เมาส์คุณ
เฮ้ยว่าเราเรา
พี่อ๊อฟ
เออพี่ออฟหน่อยหนึ่ง
ให้ผมเมาเลยเพราะผมหลับไงผมไม่รู้เรื่อง
อ่ะงั้นข้ามไป
เอางี้ทีทีเมาออฟดีกว่า
ทีเมาส์ออฟหน่อย
จริงๆเนี่ยถ้าเกิดบอกว่าต้นชอบหลับเนี่ยออฟก็ชอบหลับเหมือนกัน
ค่ะ จริงเหรอ
แล้วผมเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่
รักหลับนะครับ
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้นี่ยังตอน
รักในการนอนหลับ
อ๋อโอเค
เออคือนอนไม่ค่อยพอ
คือผม
แหมไม่ใช่
คือผมเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่อาจจะโรคจิตนิดนึง
ค่ะ
ครับ
ผมชอบแอบถ่ายรูปคนหลับ
ไม่นิดแหละครับเอาเล่าเลยครับ
แค่เหรอครับเนี่ย
จริงเหรอชอบแอบถ่ายรูปคนหลับเหรอ
ใช่แล้วออฟนี่เป็นคนหนึ่งที่หลับบ่อยมากเพราะฉะนั้นผมจะมีรูปของออฟ
เออ
เป็นคอลเลกชัน
ในในอิริยาบถต่างๆหลับตามสถานที่ต่างๆเพราะผมจะร่วมงานเขาบ่อยครับไปเป็นวงก็เลยแบบเห็นเขาหลับตามที่ต่างๆผมว่าต่อไปผมจะทำเป็นอัลบั้มออฟละ
ค่ะ อืม
ไม่
อัลบั้มลับออฟ
ที่ที่ทำสไลด์โชว์แล้วแปะในเฟซบุ๊ก
เออเก๋มาก
ใช่ วันนี้หลับตรงนี้สถานที่นี้วันนี้ที่นี่ที่นี่
เออ
ผมว่าสิ่งที่ได้เจออันที่แรกเลยคือ Facebook ของทีครับ จริงๆนะเนี่ยจริงๆ
คือพี่เขาทำแบบนี้เขาเขาเขาจะรู้สึกเกิดอารมณ์เหรอครับผม
เออ ผมว่านะ
ไม่ใช่ครับ
อารมณ์สนุกสนาน
น่าจะเป็นมีส่วนน่าจะมีส่วน
เอออารมณ์ดีอารมณ์ดีอารมณ์ดี
เออ
แต่พูดไปสามคนเนี่ยที่อยู่ตรงนี้ก็คือโดนผมถ่ายรูปลง Facebook หมดแล้ว
อ่า
เออ
เออ
พี่ดาราคิดว่าไงฮะอ่ะ
น่าจะเป็นเอิ่ม
ไอคนที่ผิดปกติอะฉันว่าทีแล้วล่ะ
จริงๆคนหลับนี่เป็นเรื่องปกติว่ะเออชีวิตประจำวันเราต้องหลับหลับพักผ่อนอะไรบ้าง
จริงไอคนถ่ายอะผิดปกติละ
ไม่แต่รูปไม่น่าเกลียดนะครับรูปไม่น่าเกลียดน่ารักนะครับ
นะครับ เออ
อ๋อให้ออกมาดูดี
นะฮะ
คือปรับแสงแล้วเท่านั้นเอง
ก็มีการตกแต่ง Photoshop แล้วล่ะแบบนี้
รีทัชรีทัชแล้ว
ประมาณนั้น
ใส่น้ำลายอะไรเพิ่มเข้าไป
อ่ะเดี๋ยวใครที่อยากจะติดตามนะคะหนุ่มๆสำหรับอัลบั้มนี้
นะครับ เออ
The Young Bachelor ติดตาม การเคย on tour ที่ไหนบ้างต้องไปดูที่ไหน
อ๋อก็ก็สำหรับ เอ็ม วี นะครับจะเริ่ม on วันที่หนึ่งธันวานะฮะแล้วก็
ครับ
ค่ะ
สามารถดูเพลงได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทูมิวสิก ดอท คอม หรือไม่ก็โหลดได้ที่นี่ได้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะได้เป็นเสียงรอสายนะครับก็สามารถกดได้ที่ สอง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  หรือว่าขอตามช่องทางคลื่นวิทยุได้ทุกที่นะครับผม
ครับ
ค่ะ
โอเคนะฮะปีใหม่นี้ก็สามารถมีเพลงเพราะๆส่งให้กับคนที่เรารักได้อย่างคนสำคัญคืนสำคัญนั่นเอง
ใช่ อ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้เป็นตัวแทนแล้วกันนะใครดีล่ะฝากถึงโปรเจกต์นี้ค่ะ
ก็ ฝาก
อ่ะพี่ออฟก็ได้
อัลบั้ม
พี่ออฟพี่ออฟ
ครับ
The Young Bachelor นะครับก็ถือถือได้ว่าเป็นของขวัญปีใหม่ของพวกเราครับ
ครับ
แล้วก็มีเพลงที่พวกเราร้องด้วยกันด้วยแล้วก็มีซิงเกิลของเราแต่ละคนด้วยอย่างเช่นของผมนี่ก็จะมีวงการบันเทิงนะครับ
ครับผม ครับ
ก็อยากจะฝากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองฟังดูลองฟังดนตรีหรือว่าเพลงคำร้องที่แต่ละคนเนี่ยตั้งใจทำครับผม
อ่า ครับผม
อย่างครับก็อยากจะฝากให้อยากจะบอกแล้วกันนะครับอยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วกันต้อนรับปีใหม่แล้วก็ใกล้วันพ่อแล้วอยากให้ทุกคนทำดีถวาย
อืม
ครับ
ในหลวงของเราด้วย
ค่ะโอ้โห
โอเค
จบได้สวย
ปิดสวยมาก
จบสวยมากเอาล่ะยังไงวันนี้ขอบคุณ
มีสาระต้อนครับเพื่อนผมฮะ
หล่อเลยฮะ ครับ
หล่อเลยนะฮะ
ดูดี
ขอขมวดปมปิดแล้วกันเพราะสื่อมาตลอดและตลอดส่อแววมาละนะฮะเอายังไงขอบคุณด้วยทั้งสี่ท่านนะครับก็จะมี
ขอบคุณนะคะที่แวะมา
น้องปาล์มนะครับพี่ต้อนพี่ออฟแล้วก็พี่ทีด้วยนะฮะจาก
ขอบคุณนะคะ
The Young Bachelor เองขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ๆครับ
ไม่ต้องรีบแล้วเมื่อไหร่เขาจะหันมาสนใจฉันสักทีล่ะช้าๆไม่ต้องรีบร้อนให้ทุกอย่างเป็นไปแบบช้าๆ เหมือน Total Plus Roll On สูตร Whitening and Less Shelf ชะลอการเกิดผลได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์